แดงกันไปเลยครับสูตรนี้เป็นยังไง เป็นยังไงสูตรนี้เป็นเป็นยังไงให้มันรู้แรงรู้แรงกันไปเลย เออเออ เออแล้วมีตัวคูณด่วนลงมาด้วยห้าร้อยเป้งเข้าไปดิ แล้วมีคูณเท่าไหร่คูณแปด แล้วคูณแปดเข้าไปอืม เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมอาหารเลิศหรูนะครับผมวันนี้เรามาทุนที่ ทุนน้อยนิดนึงนะผมมาทุนหลักร้อยนะครับผมอ่า เดี๋ยวเราจะดูตารางการจ่ายก่อนเลยว่าเป็นยังไงครับตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเออ คร่าวๆคร่าวๆตารางการจ่ายจะเป็นประมาณนี้นะผมอ่า มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกครับผมลุยไปเลยครับผมห้าที ไม่ใช่ห้าทีดิ bet ห้า bet ห้าบาทนะครับผม bet ห้าห้าทีอะไรวะหมื่นไหลของกูเนี่ยเออเราคูณสามลดลงมาด้วยไงประเด็นเออเอาไหลกันไปเอาไหลกันไปไหลกันไปแล้วเบอร์แฮมเบอร์เกอร์ออกปะแล้วแฮมเบอร์เกอร์ออกตามไปได้ชากาแฟไปชากาแฟหน่อยเออเออ เราจะไหลยาวๆไปดิอู้แล้วตัวคูณเท่าไหร่ สิบสามเป้ง ถือว่ามาสวยอยู่ถือว่ามาสวยอยู่สูตรนี้ถือว่ายังมาสวยอยู่นะผม ถ้าเดี๋ยวจะให้เข้าสู่จริงๆนี่คือแบบว่าต้องแบบสุดยอดแล้วนะต้องบูบาซัมเบ้แต่นี้ยังไม่บูบาซัมเบ้มากพอไงเพราะว่ายังยังสูตรสูตรยังไม่เข้าล็อกพอแล้วเหมือนจะเข้า scatter เลยไหมล่ะ แล้วแม่งให้เข้า scatter เลยอะ ไปครับผม